สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกครับคริสเตียโนโรนัลโดได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะครับเชิงเรื่องของกระตุ้นแฟนผีนะที่จะทำให้หลังจากเนี้ยกลับมาเข้าที่เข้าทางได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยโรนัลโดเนี่ยบอกว่าตราบใดที่เราเนี่ยยังทำงานอย่างหนักแล้วก็ยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวกันไม่มีข้อจำกัดสำหรับ Manchester United ไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเพียงแต่เราเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปปีศาจแดง Manchester United นะครับซึ่งสิ่งนี้เจ้าตัวได้มีการโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีคำอธิบายเพิ่มเติม ในเรื่องของการโพสต์ด้วยนะครับแต่สิ่งที่สรุปมาได้ก็คือเป็นการกระตุ้นแฟนผีแล้วก็นักเตะภายในสโมสรด้วยนะครับให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะแล้วก็ร่วมกันเดินหน้ากันต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็โยงไปที่บทสัมภาษณ์ของราล์ฟ รังนิกนะครับราล์ฟ รังนิกบอกว่านี่คือฟอร์มการเล่นของคริสเตียโนโรนัลโดที่ยอดเยี่ยมที่สุดนับตั้งแต่เขาเนี่ยเข้ามารับงานคุมทีมในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว คือสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกหมายถึงเนี่ยก็เป็นเกมที่ Manchester United เนี่ยพบกับท็อตแนมสเปอร์แล้วก็ในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยทางโรนัลโดก็จัดแฮตทริกได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยยังได้มีการตอบกระแสข่าวเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดครับที่มันเกิดขึ้นก่อนเกมแล้วก็หลังเกมที่เราพบกับซิตี้นั่นแหละที่โรนัลโดไม่ได้รับโอกาสแล้วก็มีการเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดก็คือประเทศโปรตุเกสนั่นเองนะครับราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์แบบเชิงประชดเหมือนกันนะเขาบอกว่าถ้าเกิดมันทำแล้วดีเนี่ยเขาก็อาจจะทำอีกก็ได้นะในช่วงซีซั่นที่เหลือนี้นะครับก็คือโดยที่ส่งโรนัลโดกลับบ้านนะครับกลับไปที่โปรตุเกสโดยที่โรนัลโดเนี่ยอาจจะไม่ต้องซ้อมก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยก็มาซ้อมก่อนเกมเพียงแค่วันเดียวแล้วก็ส่งลงเล่นนะครับนี่คือสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกก็มีการยิงมุกนะครับแล้วก็มีการเอ่อเหมือนกับว่าให้สัมภาษณ์ประชดด้วยแล้วกันนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับโยงมาที่อนาคตของปอป็อกบานะครับล่าสุดเนี่ยเทรนเนอร์ส่วนตัวของปอกบาเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่ามีความเป็นไปได้ครับที่หลังจากที่ป็อกบาหมดสัญญาหรือว่าอนาคตยังไม่ชัดเจนกับแมนยูเนี่ยก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็อาจจะต้องไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆหรืออาจจะไม่อยากเสียเวลากับการแข่งขันรายการเล็กๆกับ Manchester United ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยอาจจะพลาดในเรื่องของโควต้า ยู ซี แอล ในช่วงซีซั่นหน้าก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆแหละนะแล้วก็สัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าด้วยนี่คือเหตุผลหลักด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของเอริกเทนฮากครับโยงกันมาเกี่ยวกับกระแสผู้จัดการทีมรายใหม่เนี่ยตามรายงานข่าวก็สิบจากมิลเลอร์ครับมีการระบุกันออกมาว่าตอนนี้ทางเอริกเทนฮากเนี่ยได้รับการสนับสนุนอย่างหนักมากๆนะครับจากหลายๆส่วนในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะราล์ฟ รังนิกที่เตรียมผันตัวไปเป็นที่ปรึกษาของทางสโมสรในช่วงซีซั่นหน้านะครับส่วนในรายของพอร์ตเนี่ยนะครับความสนใจของแมนยูเนี่ยเริ่มที่จะลดน้อยลงไปแบบเรื่อยๆนะครับหลังจากที่พอร์ตเนี่ยพาเปแอสเชไปแพ้กับเรอัล มาดริดในศึก ยู ซี แอล ในช่วงเกมที่ผ่านมาแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงๆด้วยนะครับทำให้ทางบอร์ดแมนยูก็ลดให้ความสนใจลงมานะครับแล้วก็ดันอีริกเทนฮากไปเป็นตัวเต็งแทนแถมยังได้รับการสนับสนุนจากหลายๆส่วน ของทางสโมสรแมนยูซึ่งทางบอร์ดระดับสูงของทางแมนยูเนี่ยมั่นใจว่าการดึงอีริกเทนฮากเข้ามาเนี่ยซึ่งทางเทนฮากเนี่ยสามารถปรับปรุงแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ณปัจจุบันของแมนยูได้ให้กลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งในช่วงซีซั่นหน้านะครับขณะที่เรื่องราวของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับมีรายงานกันออกมาจากหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าตอนนี้สโมสรแมนยูเนี่ยก็คงที่จะหมดโอกาสได้ตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์แล้วนะครับถึงขั้นทำใจแล้วนะครับที่น่าจะพลาดตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถึงแม้ว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์จะมีค่าสัญญาอยู่ที่ราวๆหกสิบสามล้านปอนด์ไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับนะในระดับนี้นะในช่วงฟอร์มการเล่นที่แบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ยรับทราบว่าฮาแลนด์เนี่ยน่าจะเลือกย้ายไปทีมอื่นมากกว่าอาจจะเป็นซิตี้หรืออาจจะเป็นทีมจากลาลิกาสเปนอย่างเรอัล มาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาที่เป็นตัวเต็งเช่นเดียวกันนะครับนะนี่คือความคืบหน้าของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ที่มีการรายงานกันออกมานะครับซึ่งนอกจากที่ Manchester United เนี่ยทำใจเรื่องของการที่จะพลาดเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์แล้วเนี่ยพวกเขาก็มีการเตรียมแผนสำรองกันเอาไว้นะครับนั่นก็คือการมองหากองหน้ารายอื่นๆที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักของทางเรอัลโซซิดัดก็ได้นะครับที่น่าจะมีการเคาะราคากันออกมาอยู่ที่ราวๆหกสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยเตรียมปาดหน้าอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจคว้าตัวแข้งรายนี้เช่นเดียวกันด้วยในช่วงซัมเมอร์นะครับนะนี่คือกองหน้าที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูในช่วงหลังมานี้ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอาร์เซนอลข่าวหนักกว่านะครับคือตอนนี้แมนยู อาจจะมีการเบียดแย่งอาร์เซนอลกันไปนะครับก็ติดตามมาดูในช่วงซัมเมอร์นะครับเกี่ยวกับตำแหน่งศูนย์หน้ารายใหม่นะครับ ส่วนในมุมมองของฮาเมดเอลโมฮาดีนะครับซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยไม่ดีพอที่จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับ Manchester United จริงๆนะครับนะซึ่ง ทางเอลโมฮาดี้เนี่ยมองว่าเฮนรี่แม็กไกวร์เนี่ยมีคุณภาพที่ยังไม่ดีพอที่จะเป็นกัปตันของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยควรที่จะมีการแต่งตั้งกัปตันทีมที่มีบุคลิกที่แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้นะครับอย่างเช่นในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมรายใหม่เนี่ยกัปตันทีมก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยก็ทางเอลโมฮาดี้เนี่ยได้มีการเสนอชื่อคริสเตียโนโรนัลโดที่น่าจะเหมาะสมมากกว่าเพราะว่าโรนัลโดเราทราบกันดีว่ามีคุณภาพมากมายแค่ไหนนะครับส่วนกระแสปลายทางของฮวนมาต้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับตามรายงานข่าวก็สิบกันออกมาล่าสุดเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าฮวนมาต้าอาจจะมีการอยู่กับในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าครับ รวมถึงเรื่องของการต่อสัญญานั่นแหละนะครับสัญญารายดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นการบวกกับเรื่องของการทำหน้าที่โค้ชก็ได้นะครับโค้ชหรือว่าทีมงานในทีมชุดใหญ่หรืออาจจะเป็นเรื่องของการอยู่ในหนึ่งในทีมงานโค้ชกับชุดเยาวชนก็ได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่ฮวนมาต้าเนี่ยอยู่กับแมนยูมานานหลายปีทางสโมสรก็เตรียมที่จะผลักดันซึ่งเรื่องของความคิดไอเดียเรื่องของอะไรต่างๆเกี่ยวกับทางด้านฟุตบอลเนี่ยฮวนมาต้าน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมนะครับบุคลิกเรื่องของภายนอกสนามภายในสนามเนี่ยก็ดีอีกด้วยนะครับทางสโมสรก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอแบบนี้ให้สัญญาแบบนี้ให้นะครับเพราะฉะนั้นปลายทางของฮวนมาต้าอาจจะมีการเปลี่ยนไปจากตอนแรกที่คาดว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยน่าจะย้ายออกจากทีม อาจจะกลับไปสเปนแต่ว่าตอนนี้อาจจะอยู่กับแมนยูต่อไปก็ได้เหมือนกันนะครับในช่วงซีซั่นหน้าแต่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในรายของจอห์นแม็กกินเนี่ยนะครับตามรายงานล่าสุดจากบทสัมภาษณ์ยืนยันของทางสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยออกมายืนยันครับว่าจอห์นแม็กกินคือนักเตะคนสำคัญของแอสตันวิลล่านะครับที่ทางสโมสรเนี่ยต้องการเก็บเอาไว้ต่อไปหลังจากนี้ในอนาคตข้างหน้านะครับท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ได้รับความสนใจจากสโมสรหลายๆสโมสรรวมทั้ง Manchester United ด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ